สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลแล้วก็บ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ที่จะพาทุกคนมาพบกับบ้านนะคะ ซึ่งเป็นบ้านสไตล์ Modern Luxury นะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะเขามีพื้นที่ เก้าสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ตารางเมตร มีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในตัวบ้านกันเลยค่ะ สำหรับประตูทางเข้านะคะ ของเขาจะเป็นประตูรั้วสแตนเลสนะคะ เขามีประตูอัตโนมัติไว้ให้ด้วยค่ะ แล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์ไว้ให้แล้วนะคะ เมื่อเข้ามาค่ะบริเวณแรกตรงนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่จอดรถนะคะ รองรับการจอดรถได้สองคันค่ะ เขาปูกระเบื้องแล้วก็มีหลังคาคลุมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับบ้านนะคะ เขามีถึงสามห้องนอนสามห้องน้ำเลยนะคะ ด้านนี้ค่ะ จะเป็นห้องเก็บของนะคะ สำหรับเก็บของเก็บอุปกรณ์ล้างรถนะคะ ตรงนี้ค่ะทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็ด้านข้างบ้านตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องสำหรับห้องซักล้างนะคะ เราสามารถวางเครื่องซักผ้าในห้องนี้ได้เลยค่ะ บริเวณรอบๆบ้านนะคะ เขาจัดเป็นสวนหย่อมให้นะคะ ลงต้นไม้บริเวณริมรั้วค่ะ บริเวณหลังบ้านนะคะ เขาก็เทเป็นพื้นปูนนะคะ สามารถดูแลรักษาได้ง่ายเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เขามีระบบน้ำร้อนนะคะ ซึ่งเป็นหม้อต้มหนึ่งร้อยลิตรเลยค่ะ บริเวณข้างบ้านนะคะ ด้านนี้ค่ะ เขาวางแท้งน้ำขนาดใหญ่ไว้ให้นะคะ แล้วก็มีปั๊มน้ำเตรียมไว้ให้ค่ะโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซน shower ล้างตัวสำหรับบริเวณภายนอกนะคะ เขาปูกระเบื้องจัดโซนไว้ให้ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เขาจัดสวนหย่อมไว้ให้นะคะ ซึ่งสวนน่ารักมากเลยค่ะ วางเป็นหินทางเดินนะคะ แล้วก็ปูหญ้าไว้ให้เต็มพื้นที่ มีลงต้นไม้ขนาดใหญ่ค่ะ เพื่อชมนั่งเล่นบริเวณสระว่ายน้ำนะคะ ในโซนพื้นที่หน้าบ้านตรงนี้นะคะ เขามีห้องสำหรับ ปั๊มของสระว่ายน้ำนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ด้านนี้สำหรับเป็นจุดที่เราทิ้งขยะค่ะ โซนหน้าบ้านนี้ตรงนี้ก็ยังเป็นสวนนะคะ เราจะตั้งโต๊ะนั่งเล่นนะคะ จิบกาแฟยามเช้าตรงนี้ยังได้เลยนะคะ ยังมีพื้นที่เหลือๆเลยค่ะ ตรงหน้าบ้านนะคะเขายังมีประตูเล็กนะคะ ซึ่งเป็นประตูรั้วสแตนเลสค่ะ เปิดสำหรับคนเดินเข้าตรงนี้ได้ด้วยนะคะ สำหรับบริเวณนี้นะคะ จะเป็นบริเวณก่อนเข้าตัวบ้านนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเขายก step ขึ้นมานะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะเป็นช่องนะคะ ซึ่งเราสามารถวางตู้เก็บรองเท้าได้อย่างพอดีพอดีเลยค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ สำหรับทางเข้าบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นประตูค่ะ ที่มีระบบ digital door lock นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในตัวบ้านกันเลยค่ะ ตามมาค่ะ เมื่อเข้ามาในบริเวณตัวบ้านนะคะ เขาจะเป็นห้องโถงนะคะ ซึ่งเป็น Open Plan ค่ะ บริเวณนี้นะคะ เขาจัดเป็นบริเวณที่นั่งเป็นโซน living นะคะ สามารถตั้งโซฟาขนาดใหญ่ค่ะ นั่งเล่นได้ถึง สามสี่ ที่นั่งเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ เขามีเฟอร์นิเจอร์เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีเป็น built-in ของทีวีนะคะ มีชั้นเก็บให้บริเวณด้านบน แล้วก็มีทีวีไว้ให้ค่ะ โถงตรงนี้นะคะ เขามีพัดลมเพดานไว้ให้ด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตรงนี้ค่ะ สามารถเปิดออกไปค่ะ เชื่อมต่อไปยังบริเวณสระว่ายน้ำนะคะ ซึ่งตรงนี้กระจกกว้างมากๆเลยค่ะ ถัดจากโซน living นะคะ โซนนี้เปิ้ลชอบมากๆเลยค่ะ เป็นโซนบริเวณห้องครัวนะคะ ซึ่งเขามีครัวยุโรปให้นะคะ ครัวเนี่ยค่ะเป็นทรงตัวยูเลยค่ะ เขาให้อุปกรณ์ครบครันเลยนะคะ ด้านนี้ค่ะ จะเป็นซิงค์สำหรับล้างจานนะคะ เป็นแบบกว้างๆเลยนะคะ เราสามารถล้างจานได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ด้านบนตรงนี้ค่ะ top เป็นหินแกรนิตนะคะ สีดำสวยมากๆเลย แล้วก็ตรงนี้ค่ะที่เปิ้ลชอบนะคะ ตรงบริเวณเตาไฟฟ้าตรงนี้ค่ะ เขาให้ถึงสี่หัวเตานะคะ แล้วก็มีฮูดดูดควัน ด้านนี้นะคะเป็นช่องแสงค่ะ เราสามารถทำกับข้าวแล้วก็มองเห็นวิวธรรมชาติบริเวณด้านนอกนะคะ ด้านล่างก็มีเตาอบไว้ให้ค่ะ แล้วก็เขามีบิวด้านบนนะคะ สามารถเก็บของเก็บอุปกรณ์ได้กว้างๆเลยค่ะ มีไมโครเวฟแล้วก็ตู้เย็นเตรียมไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ถัดจากโซนบริเวณห้องครัวเนี่ยค่ะ ตรงนี้ตั้งเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ รองรับได้สี่ที่นั่งเลยค่ะ จะรับประทานอาหารกันเองในบ้านหรือว่าจะรับแขกก็ได้นะคะ จากโซนรับประทานอาหารเนี่ยค่ะ เราสามารถเปิดออกไปเป็นประตูบานกว้างๆนะคะ เชื่อมต่อไปยังบริเวณสระว่ายน้ำค่ะ สระว่ายน้ำสวยมากเลยนะคะ เขามีขนาด สามจุดห้า คูณ เจ็ดจุดห้า เมตรค่ะ เป็นระบบเกลือนะคะ ลงสีสระว่ายน้ำได้สวย แล้วก็บริเวณข้างๆสระว่ายน้ำเนี่ยค่ะ เป็นบริเวณเทอเรสนะคะ ซึ่งเราสามารถนั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจได้เลยค่ะ ด้านนี้นะคะ เขาปิดผิวเป็นลายหินอ่อนนะคะ แล้วก็ตั้งเป็นโต๊ะ outdoor บริเวณภายนอกค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาปูกระเบื้องไว้ให้นะคะ สามารถวางเตียง sunbed ตรงนี้ค่ะ ได้สองเตียงนะคะ พักผ่อนหย่อนใจบริเวณนี้ค่ะ แล้วก็เขามีบริเวณสวนนะคะ รอบๆเลยค่ะ ตรงนี้เขาก็ลงต้นไม้นะคะ ให้รอบๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบริเวณห้องนอนกันนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะเขามี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ ห้องนอนแรกเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะเป็นประตูสีขาวสวยมากเลยค่ะ แล้วก็บานประตูตรงนี้สูงโปร่งเลยนะคะสำหรับชาวต่างชาติเนี่ยสบายเลยค่ะ ห้องนอนเขาก็ตกแต่งพร้อมเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้วางเตียงขนาดเป็น queen size นะคะ เป็นเตียง ห้า ฟุตเนี่ยได้อย่างกว้างๆเลยนะคะ มีพื้นที่ข้างๆเตียงนะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ เขามี built-in นะคะ เป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ค่ะ สามารถเก็บเสื้อผ้านะคะ เก็บอุปกรณ์ได้เยอะเลยค่ะ บิวให้ถึงด้านบนเพดานเลยนะคะ มีโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ เขาออกแบบดีไซน์แบบ mood and tone ได้อย่างเข้ากันเลยนะคะ สำหรับห้องนอนนี้ค่ะ เขามีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ห้องน้ำกว้างเลยนะคะ มีอ่างสำหรับล้างหน้านะคะ ซึ่งก๊อกนะคะ ทุกก๊อกเล็กตรงนี้ค่ะ เขามีระบบน้ำร้อนน้ำเย็นเดินสายไว้ให้แล้วนะคะ มีโถสุขภัณฑ์ค่ะ ของแบรนด์ American Standard เลยนะคะ แล้วก็มีตัว shower ค่ะ เป็น hand shower rain shower นะคะ เขากั้นโซนเปียกโซนแห้งด้วยกระจก temper นะคะ ปิดได้แบบนี้เลยนะคะ กันน้ำกระเด็นออกมาค่ะ ถัดไปเป็นห้องนอนที่สองนะคะ เปิ้ลชอบการดีไซน์ของบ้านหลังนี้มากเลยนะคะ เขาออกแบบตกแต่งนะคะ แต่ละห้องไม่เหมือนกันเลยค่ะ สวยทุกห้องเลยนะคะสำหรับห้องนี้นะคะ เขาวางเตียงขนาด หก ฟุตนะคะ ได้อย่างสบายเลยค่ะ พื้นที่ปลายเตียงก็ยังมีพื้นที่เหลือๆเลยนะคะ แล้วก็ความพิเศษของห้องนอนนี้นะคะ เขามีประตูนะคะที่เชื่อมต่อไปยังบริเวณสวนข้างบ้านค่ะ เปิดออกไปนะคะ รับธรรมชาติ รับลมรับแสงธรรมชาติได้ค่ะ แล้วก็บริเวณข้างเตียงตรงนี้นะคะ เขา built-in เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ บานใหญ่เลยค่ะ สามารถเก็บเสื้อผ้าได้เยอะเลยนะคะ built-in จนถึงจรดเพดานเลยค่ะ เขามีแอร์ให้ทุกห้องเลยนะคะ ทุกห้องนอนเลยค่ะ ถัดจากห้องนอนที่สองนะคะ จะเป็นห้องน้ำรวมค่ะ ซึ่งห้องน้ำนี้นะคะสำหรับผู้ที่ใช้งานบริเวณห้องนอนที่สอง แล้วก็แขกที่มาพักนะคะ ก็มีอุปกรณ์ให้ครบครันเลยค่ะ อ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็มีกระจกบานใหญ่เลยค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นโซนอาบน้ำนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเขาเบิ้ลผนังสามารถวางแชมพูสบู่บริเวณนี้ได้เลยนะคะ มีตัว shower สำหรับอาบน้ำให้เรียบร้อย แล้วก็กั้นโซนเปียกโซนแห้งนะคะ ด้วยกระจก temper นะคะ ปิดได้แบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์นะคะ แบรนด์ American Standard ค่ะ ถัดไปนะคะเป็นห้องนอนที่สามค่ะ ซึ่งเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ เมื่อเข้ามาค่ะบริเวณด้านข้างตัวนี้เขา built-in เป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่เลยนะคะ ชอบเปิ้ลชอบมากเลยค่ะ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ค่ะ เขาทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยต้องชอบเพราะว่า ตรงกระจกเนี่ยค่ะ เขาสามารถเปิดออกไปนะคะ เก็บของด้านในนะคะ เป็นพวกเครื่องสำอางตรงนี้ค่ะ เก็บด้านในนะคะ ซ่อนไว้ไม่ให้รู้เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่เลยค่ะสำหรับห้องนอนนี้นะคะ เป็นห้องนอนกว้างๆเลยนะคะ วางเตียงขนาด king size ตรงนี้ค่ะ ได้อย่างสบายเลยค่ะ เขาตกแต่งดีไซน์ไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่ง mood and tone เปิ้ลชอบมากเลยค่ะ ด้านบนก็จะมีเป็นโคมไฟให้นะคะ สำหรับห้องนอนนี้ค่ะ จะมีประตูนะคะ ที่เชื่อมต่อไปยังบริเวณสระว่ายน้ำค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นช่องแสงเป็นกระจกเยอะมากเลยค่ะทำให้แสงเนี่ยค่ะ สอดรับเข้ามาเติมเต็มให้บริเวณบ้านนะคะ ดูอบอุ่นน่าอยู่มากๆเลยค่ะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะ มีห้องน้ำส่วนตัวด้วยค่ะ ซึ่งห้องน้ำนะคะ เมื่อเปิดเข้ามาตรงนี้ค่ะ เป็นอ่างล้างหน้าขนาดใหญ่นะคะ แบบ His and Her เลยค่ะ สามารถใช้งานได้พร้อมกัน แล้วก็การดีไซน์นะคะ สวยมากเลยค่ะ อ่างเป็นลายหินอ่อนเลยนะคะ ตรงด้านนี้ค่ะ เขามีโคมไฟนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนสีโคมไฟได้นะคะ เป็นสี warm หรือว่าสี daylight ค่ะ มีกระจกขนาดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็โซนตรงนี้ค่ะ เป็นโซนอาบน้ำนะคะ เปิดเข้าไปค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลด step เป็นหนึ่ง step มีช่องสำหรับวางแชมพูสบู่ตรงนี้นะคะ วางได้เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นโถสุขภัณฑ์นะคะ ด้านหลังเขาก็ดีไซน์ติดเป็นภาพสามมิติไว้ให้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านที่อยู่ใกล้กับตัวเมืองหัวหินนะคะ เดินทางไปประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็เป็นบ้านที่น่ารักอบอุ่นนะคะ ตกแต่งพร้อมเข้าอยู่เลยค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่ทีมงานฝ่ายขายตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาคุยกันก่อนได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ทีมงานบ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินต้องขอลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่กับบ้านสวยๆนะคะ ในทำเลหัวหินปรานบุรีเพชรบุรีได้ใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้เปิ้ลต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ